มากู้เบ็ดยามเช้านะครับผม กู้มาแล้ว 5-6 หลังนะครับผม ได้ปลา ช่อนเล็ก2 ตัวนะครับ ไม่ได้ถ่ายนะครับ มาดูอีกครับ ครับ ไม่โดนโอ้ ลูกเขียดจนกระเด็นขึ้นนะครับ ไม่โดนครับ ไปดูเรื่อยๆนะครับ โอ้หลังนี้โดนครับ หลังนี้โดนครับผม ดูสวยๆเลยน้ำมันลดนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าหลุดนะ คลิปหน้าค่อยมาดูกันใหม่นะครับผม ว่า จะไปทำ หากินแบบไหนนะครับผม